วันนี้ที่จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียว รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญพวงมาลาหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพร้อยเอกชินดนัยแร่ทอง เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ขณะเข้าตรวจสอบเหตุลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าและซุ่มยิงประชาชนในพื้นที่รอยต่ออำเภอจะแนะอำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาส โดยร้อยเอกชินดานัยได้รับบาดเจ็บบริเวณบ้านไอกรอสหมู่ที่หกตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดสุวรรณากรตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานไปวางที่หน้าหีบศพในการนี้ด้วย และที่จังหวัดสงขลาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกอภิสิทธิ์หมัดสกุลเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ขณะเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าและซุ่มยิงประชาชนในเหตุการณ์เดียวกับร้อยเอกชินดนัยแร่ทองเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารับการรักษาตัวณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา